มีงบเดือนละไม่เกิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรได้บ้าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Money Minute by Money Money ค่ะ พอดแคสต์เรื่องราวการเงินสั้นๆนะคะสำหรับผู้ที่ใส่ใจเรื่องเงินเช่นคุณค่ะกับบิวจิตติมา ทวาเรศ มีงบเดือนละไม่เกิน หนึ่งพัน ลงทุนอะไรได้บ้าง เงินน้อยจะไม่ใช่ข้ออ้างของการไม่เก็บออมหรือลงทุนอีกต่อไปนะคะ ช่องทางแรกเงินฝากประจำนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานนะ จริงๆช่องทางนี้เนี่ยเป็นช่องทางที่บิวใช้ตอนที่สิบกว่าปีที่แล้วนะที่บิวเริ่มต้นทำงานนะคะ ก็เลือกวิธีนี้เหมือนกันก็คือตัดออมไป ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ออมฝากประจำในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงฝากประจำแบบ ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนนะคะ ก็แน่นอนเหมาะกับคนเพิ่งเริ่มต้นทำงาน หรือคนที่อาจจะยังไม่รู้จักการออมการลงทุนช่องทางอื่นมากนัก หรือเป็นคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีระยะเวลาในเรื่องของการใช้เงินก้อนนี้เนี่ยแน่นอนชัดเจนนะคะ อย่างเช่นกำหนดไว้ สอง ปีข้างหน้า อยากจะใช้เงินสักก้อนนึงอาจจะไม่เยอะมาก เอาไว้ดาวบ้านดาวรถหรือเก็บเอาไว้จะเรียนต่อเป็นทุนรอนก้อนเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็จะมีทั้งแบบปลอดภาษีแล้วก็ไม่ปลอดภาษีนะคะ ในที่นี้จะเป็นเงินฝากประจำแบบ ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบหก นะคะ ถ้าเป็นเงินฝากชนิดที่ สาม เดือน หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ก็จะไม่ใช่เงินน้อยละ จะใช้เงินก้อนโตกว่านี้นะคะ ทุกวันนี้ เงินฝากประจำนะคะ เริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยที่ ห้าร้อย บาทก็ได้แล้วนะคะ คือเมื่อก่อนตอนบิวออมเนี่ยก็ยังหลักพันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีในเรื่องของเงื่อนไขการกำหนดการฝากนั่นแหละนะ พอเป็นฝากประจำการขาดฝากกี่ครั้งจะไม่ได้ดอกเบี้ยตามที่กำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปศึกษาเงื่อนไขกันดู ใครที่สนใจตอนนี้นะคะ ถ้าแบบระดับขั้นต่ำแบบ ห้าร้อย บาท ตอนนี้ที่บิวเห็นก็จะมีที่ไทยพาณิชย์แล้วก็กสิกรไทย ส่วนใหญ่ธนาคารอื่นก็จะเป็นหลักพันบาทนะคะ สนใจก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ ช่องทางหนึ่งก็คือกองทุนรวมค่ะ กองทุนรวมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่มีเงินไม่เยอะนะคะ ออมทุนออมได้แบบ ดี ซี เอ เลยลงทุนได้แบบ ดี ซี เอ Dollar Cost Average ตัดบัญชีแบบอัตโนมัติได้เลยนะคะ เมื่อก่อนนะขั้นต่ำก็ยังอยู่หลักพันนะ แต่ว่าทุกวันนี้บิวเห็นหลายกองทุนน่ะไม่มีขั้นต่ำก็มีนะ หนึ่งบาทก็ลงทุนได้นะคะ บางกองก็ ห้าร้อย บาทก็ขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนนั่นเองนะคะ จริงๆมันก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะ ถือว่าน่าสนใจมีตั้งแต่เสี่ยงต่ำนะ กองทุนตลาดเงิน กองทุนตราสารหนี้ กองผสม กองหุ้น กองอสังหานะคะ ไล่เรียงไปจนถึงกองต่างประเทศก็มีนะคะ แต่ว่าไอ้ขั้นต่ำเท่าไหร่อย่าลืมดูนะ เพราะกองต่างประเทศบางกองเนี่ยขั้นต่ำก็อาจจะมากกว่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แต่บิวแนะนำเลยอะถ้าใครที่แบบออมแล้วก็จะออมเพื่อการเกษียณนะ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ออมไปเดือนละแบบหลักร้อยเดือนละห้าร้อยบาทเนี่ยระยะเวลาไปจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี บิวว่าพลังงานของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันจะทำงานได้แบบเห็นได้ชัดเจน แล้วเราก็จะเห็นเงินก้อนชัดเจนเอาไว้ใช้ในยามเกษียณได้ด้วยนะคะ อีกช่องทางนึงค่ะคือช่องทางที่สามประกันสะสมทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เบี้ยที่ลงทุนเนี่ยก็เริ่มได้แบบตั้งแต่หลักร้อยก็มีแล้วนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของแต่ละกรมธรรม์ด้วยค่ะ จุดเด่นของประกันสะสมทรัพย์นะคะ ก็คือเรื่องของความคุ้มครองค่ะ เผื่อว่าเราเป็นอะไรไปนะคะ ก็จะได้มีผลประโยชน์ไว้ให้กับคนข้างหลังค่ะ แต่ระยะเวลาการลงทุนเนี่ยพวกประกันสะสมทรัพย์นะคะ ก็อาจจะยาวหน่อย ถ้าใครที่หวังในเรื่องของผลตอบแทนสูงหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าประกันสะสมทรัพย์อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนัก อาจจะไปเลือก choice อื่นๆนะคะ อย่างเช่นกองทุนรวมอะไรเงี้ยอาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่า แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะได้ในแง่ของความคุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกตามเป้าหมายทางการเงินของเราด้วยนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของการออมการลงทุนสำหรับคนที่งบไม่เกินพันบาทนะคะ ยังมีอีกหลายช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยว episode หน้าเนี่ยมาต่อกัน แต่ถ้าใครฟังที่ชอบฟังแล้วชอบนะ อยากให้ช่วยแชร์กันนะคะ เพราะว่าบางคนรู้สึกว่าเงินน้อยอ่ะมันลงทุนไม่ได้โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน คุณพ่อคุณแม่แชร์ให้ลูก หรือว่าเพื่อนฝูงกันอยากแชร์ให้คนที่แบบรู้สึกว่าเงินน้อยมันออมไม่ได้ เราจะได้เห็นว่ามันยังออมได้อีกหลากหลายช่องทางนะคะ ถ้าคุณใส่ใจเรื่องอะไร คุณจงให้เวลากับสิ่งนั้น แล้วผลลัพธ์ดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกัน episode หน้า สวัสดีค่ะ
Money Minutes by Money Money.